นี่นะครับ6แผงปั๊มขนาด 1,500 วัตต์ท่อออก2 นิ้ว ใส่6แผงนะครับ เจาะบ่อไม้ แค่1,822ท่อออก2 นิ้วครับน้ำเต็มแนบเนี่ย ก็ ตะเว้นครับ ประมาณ 10 โมงครับ ท่อออกเต็ม เต็มนะครับ ไหลแห้งแล้วปั๊ม โจได ยี่ห้อโจได 1,500 วัตต์ ใส่6แผงครับ เบาะ